สวัสดีครับผมเศษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและอดีตผู้บริหารบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนตลอดระยะเวลากว่า30ปีในการทำธุรกิจของผมเป็นที่รับทราบและยอมรับของสังคมมาโดยตลอดวันนี้ผมออกมาพูดในฐานะที่เคยเป็นผู้บริหารบริษัทแสนสิริและในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย บริษัทเซนสิรีผ่านพ้นวิกฤตมาหลากหลายรูปแบบทีมงานทุกคนบริหารงานอย่างโปร่งใสในรูปแบบของคณะกรรมการตามข้อบังคับของบริษัทและตลาดหลักทรัพย์เราทำงานตามหลักธรรมาภิบาลแซนสิริเติบโตในวงการอสังหาริมทรัพย์อย่างมั่นคงแข็งแรงไม่เคยถูกตั้งข้อกล่าวหาหรือแม้กระทั่งตั้งคำถามถึงความโปร่งใสในการทำงาน และการประกอบการของบริษัทแต่อย่างใดผมออกมาวันนี้เพื่อให้ข้อเท็จจริงและตอบคำถามของสังคมในกรณีการจัดซื้อที่ดินของแสนสิริและเรื่องโดมินีในขณะที่ผมเป็นผู้บริหารผมยืนยันว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการซื้อขายที่ดินเพื่อประกอบการบริษัทเราดำเนินการด้วยความถูกต้องตามกฎหมาย ในทุกขั้นตอนไม่เคยมีวิธีการนอกระบบกฎหมายเพื่อเบียดบังผลประโยชน์ของรัฐหรือแสวงหาประโยชน์เป็นการส่วนตัวผมขอปฏิเสธข้อกล่าวหาในทุกกรณีที่คุณชูวิทย์นำมากล่าวอ้างซึ่งเต็มไปด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนให้เกิดความเสียหายในทุกแอพิโสดที่นายชูวิทย์กมนลวิสิทธ์นำมาสร้างกระแสนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่ดินแปลงสารสินหรือที่ดินซอยทองหล่อเป็นเรื่องแบบเดียวกันคุณต้องยอมรับว่าแสนสริริในฐานะผู้ซื้อทำธุรกรรมกับผู้ขายรายต่างๆโดยชำระค่าที่ดินตามราคาตลาดที่สมเหตุสมผลสัญญาซื้อขายเป็นสัญญาต่างตอบแทนผู้ซื้อและผู้ขาย มีหน้าที่ที่ต้องชำระหนี้ซึ่งกันและกันรวมทั้งหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกําหนดบริษัทแสนสริคือผู้ซื้อซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการบริหารภายในของฝ่ายผู้ขายได้ในทุกขั้นตอนฝั่งผู้ซื้อไม่มีนมินีไม่มีการปล่อยกู้ให้ผู้ขายความจริง เป็นการจดจำนองเพื่อเป็นการประกันการปฏิบัติตามสัญญาและห้ามผิดสัญญาของบริษัทผู้ขายและประกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเป็นจำนวนเงิน1,000ล้านบาทมีหลักฐานชัดเจนผมยืนยันไม่มีการทำสัญญากู้ครับอีกทั้งไม่มีการสมคบคิดใดๆและไม่เคยมีเงินทอนใดๆกลับมาที่ผมหรือพนักงานแสนสิริคนไหนทั้งสิ้น แปลงโครงการคุณบายูมูลค่าที่ดินหนึ่งล้าหนึ่งแสนบาทต่อตารางวาเป็นราคาที่ดินที่ถือว่าดีมากราคานี้ไม่มีเงินทอนให้ใครหรอกครับขอย้ำอีกครั้งคุณชูวิทย์ต้องแยกผู้ขายกับผู้ซื้อให้ได้อย่าบิดเบือนและแสนสิริไม่มีโนมินีแน่นอนหลังจากนี้คุณจะพูดเรื่องที่ดินอีกกี่แปลงก็ได้คุณต้องแยกผู้ขายกับผู้ซื้อให้ชัดเจน คุณชูวิทย์ต้องใช้ความจริงที่ไม่บิดเบีย้ยนคุณโกรธเคืองที่บริษัทไม่ซื้อที่ดินคุณที่ซอยสุขุมวิท24เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเราตกลงกันจากราคา2,000ล้านบาทเหลือ1,800ล้านบาทแต่ที่ดินคุณชูวิทย์มีเงื่อนไขติดพันกับบริษัทไลมอนแลนด์แสนสิริไม่สามารถซื้อที่ดินที่มีนิติกรรมซ้อนได้คุณไม่พอใจ แต่เพราะเงื่อนไขของที่ดินของคุณเองแสนสิริเป็นบริษัทมหาชนผมทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด100%และไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมายรวมถึงไม่ผิดจริยธรรมใดๆที่ผ่านมา10เดือนตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วจนมาถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในวันที่พักเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่ข่าวออกเรื่องมติของพรคเสนอชื่อผมในสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมต้นคมคูคุณฝากข้อความผ่านคนใกล้ชิดของคุณมาสั่งให้ผมมัดจำเงินเพื่อซื้อที่ดินของคุณและทำา o u u แบบไม่มีเงื่อนไขในการซื้อที่ดินของคุณผมไม่ทำอะไรผิดคุณไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ผมคุณติดต่อผู้ใหญ่มากมาย ให้มาบอกผมว่าคุณจะแฉะผมและทำทุกอย่างเพื่อให้ผมไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าจะให้ไม่แฉให้ผมตกลงซื้อที่ดิน2,000ล้านทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขไม่งั้นคุณชีวิตจะเดินหน้า d i s เครดิตและได้ค่าผมต่อไปคุณชูวิทย์บิดเบือนไปถึงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตทำให้ประชาชนเข้าใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายฟอกเงินผ่านทางคอย อะไรเลอะเทอะไปหมดผมขอให้คุณชูวิทย์อย่าได้เอาเรื่องนโยบายดิจิทัลวอลเล t ของพรรคเพื่อไทยมาโจมตีอย่างไม่มีหลักการโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมีผลประโยชน์ต่อประชาชนประเทศชาติอย่างมากสามารถช่วยเหลือประชาชนได้เป็นจํานวนมากถึง50ล้านคนทั้งผู้ผลิตทั้งการจ้างงานทั้งการยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนและเป็นนโยบายสําคัญที่สุดอันดับหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทันที ทำให้ประเทศนั้นสามารถพลิกกู้กลับเข้ามาได้อีกครั้งและงบประมาณทั้งหมดจะถูกตรงไปยังประชาชนทุกคนที่มีอายุ16ปีขึ้นไปการที่ผมพูดความจริงในครั้งนี้ผมรู้ว่าคุณชูวิทต,ต้องไม่พอใจและอาจไปฟ้องศาลผมก็พร้อมที่จะนำพยานหลักฐานไปสู้คดีกับคุณชูวิทในศาลต่อไปผมเสียฐานทวิสินชีวิตผมตรวจสอบได้หมดทุกอย่างลูกผมมี งานที่ดีทําทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีผมไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงทุกๆคนเตือนผมว่าอย่าลง,งการเมืองมันเปลืองตัวผมขอบคุณในความหวังดีของทุกท่านแต่แตผมเสรษฐาทวีสินวันนี้ผมตัดสินใจเองผมอาสาเข้ามาตรงนี้เพราะอยากทําให้ประเทศชาติได้เศรษฐกิจดีขึ้นเพิ่มรายได้ให้ประเทศให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากวันแรก ที่ผมตัดสินใจจะทําจนถึงวันนี้ผมมั่นใจจะทําให้ประเทศชาติเหมือนเดิมผมย้ำอีกครั้งศัตรูของผมคือความยากจนและความไม่เสมอภาคของประชาชนเป้าหมายของผมคือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของคนไทยทุกคนขอบคุณครับ